สวัสดีครับ ผมก้อง สมเกียรติ จันทรานะครับ เป็นนักแข่งในรายการ MotoGP ครับ แข่งในรุ่น Moto2 ใช้หมายเลข 35 ครับ ก็อยากจะขอบคุณพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนมากๆนะครับ ที่คอยส่งกำลังใจมาเชียร์ผม แล้วก็ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่อาร์เจนตินา ผมก็สามารถคว้าในตำแหน่งที่ 2 ไปฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยได้อีกแล้ว แล้วก็ในสุดสัปดาห์นี้ที่อเมริกา GP ก็อยากจะฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยนะครับ ผมก็จะสู้แล้วก็จะทำผลงานออกมาให้เต็มที่ที่สุดครับ แล้วก็ตอนนี้สำหรับอาการบาดเจ็บก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นแล้วครับ เกือบจะ 100% แล้ว ก็ยังมีอาการเจ็บก็คือแค่ด้านหน้าตอนนี้ครับที่เราเวลาเราแตะอย่างเงี้ยครับก็ยังมีอาการเจ็บอยู่แต่ด้านข้างค่อนข้างที่จะเกือบ 100% แล้วครับ ก็อยากจะฝากพี่น้องแฟนๆทุกคนนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยนะครับ ก็สามารถติดตามเป็นกำลังใจเชียร์ผมได้ที่เพจ Race to the Dream นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ